สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแต๊กอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแต๊กก็มีเมนูพื้นฐานง่ายๆนะคะ มาแนะนำกันค่ะ เมนูนี้นะคะฮิตมากเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำขนมนะคะ เพราะว่าทำง่ายค่ะ แล้วก็ส่วนผสมไม่เยอะด้วยทำเป็นแบบอบก็ได้หรือไม่อบก็ได้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับสาวๆนะคะ ที่จะทำขนมให้คนพิเศษนะคะ ในโอกาสต่างๆค่ะ ซึ่งเมนูนี้ก็คือสตรอเบอรี่ชีสเค้กนั่นเองค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญของเมนูนี้นะคะ ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือครีมชีสค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะแต๊กเลือกใช้เป็น Imperial Cream Cheese นะคะ ซึ่งเป็นครีมชีสที่เหมาะมากๆกับเมนูชีสเค้กแล้วก็ชีสพายค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มทำค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ มีตามนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ แครกเกอร์ เนยจืดนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ครีมข้นหรือว่า creamer นะคะ ซึ่งอันนี้เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ น้ำตาลป่น น้ำเปล่า กลิ่นวานิลา และเจลาตินแบบผงค่ะ และส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือ Imperial Cream Cheese ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เป็นครีมชีสสำเร็จรูปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการใช้งานต่อการทำชีสเค้กหนึ่งสูตรค่ะ สำหรับส่วนผสมส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนผสมของท็อปปิ้งค่ะ อย่างแรกก็คือวิปปิ้งครีมค่ะ แล้วก็แยมสตรอเบอรี่ค่ะ เราทราบส่วนผสมครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำสตรอเบอรี่ชีสเค้กกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะทำส่วนฐานของชีสเค้กค่ะ โดยเราจะบดตัวบิสกิตนะคะ ให้เป็นผงละเอียดค่ะ วิธีการก็ง่ายมากนะคะ เราจะใช้ตัว rolling pin ค่ะ ค่อยๆบดเดี๋ยวเราไปบดตัวนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากรุฐานชีสเค้กกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแครกเกอร์ที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งละเอียดยิ่งดีค่ะ เพราะจะทำให้ฐานของชีสเค้กของเราแน่นนะคะ เวลาที่เรากรุพิมพ์ แล้วก็พิมพ์ที่เราใช้วันนี้ค่ะ จะเป็นพิมพ์ที่สามารถถอดก้นขึ้นมาได้แบบนี้เพื่อสะดวกเวลาที่เราทำชีสเค้กเสร็จนะคะ แล้วเราจะแกะออกมาจากพิมพ์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเอาตัวบิสกิตค่ะ เททั้งหมดเลยค่ะลงไป ผสมกับเนยละลายนะคะ อันนี้เราใช้เป็นเนยจืดค่ะ แล้วก็ละลายในไมโครเวฟธรรมดาเลยค่ะ คลุกส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของบิสกิตป่นกับเนยที่เข้ากันนะคะ จะเหมือนกับทรายเปียกนะคะ พยายามให้เข้ากันดีทั้งหมดเลย แล้วก็เกลี่ย ให้ความสูงเท่าๆกันทั้งรอบพิมพ์เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้วัสดุก้นแบนค่ะ อย่างอันนี้เราจะใช้เป็นแก้วก้นแบนนะคะ เพื่อที่จะกดตัวฐานของชีสเค้กค่ะ ให้แน่นค่ะ เดี๋ยวเราไปกดตัวฐานให้แน่นนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มตีตัวชีสเค้กกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวชีสเค้กกันเลยนะคะ ซึ่งเราจะใส่ตัวครีมชีสลงไปค่ะ วันนี้แต๊กเลือกใช้เป็น Imperial Cream Cheese นะคะ เพราะเป็นครีมชีสสำเร็จรูปค่ะ นำมาใช้งานง่าย แล้วเนื้อของครีมชีสนะคะ ก็เบาแล้วก็นุ่มนะคะ ทำให้ตีขึ้นง่ายค่ะ รสชาติก็เข้มข้นค่ะ แล้วก็หวานกำลังดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ตัวครีมชีสลงไปเลยค่ะ ใช้เครื่องตีนะคะ เปิดความเร็วต่ำก่อนนะคะ ตีแค่พอให้ครีมชีสกระจายตัวนะคะ ไม่เป็นก้อน ต่อไปค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลป่นนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ใช้พายช่วยนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลฟุ้งค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องตีความเร็วต่ำเหมือนเดิมนะคะ พอครีมชีสและน้ำตาลป่นนะคะ เนียนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวครีมข้นค่ะลงไป ครีมข้นหรือครีมเมอร์นะคะ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ ข้างกล่องก็จะมีเขียนเอาไว้ชัดเจนค่ะ ตีต่อนะคะ ด้วยความเร็วต่ำค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเติมตัวนี้เป็นเจลาตินค่ะ กับน้ำนะคะ ซึ่งเราเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ ให้ทั้งสองอย่างละลาย เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมลงไป อย่างสุดท้ายค่ะก็คือกลิ่นวานิลานะคะ อันนี้เพิ่มให้ตัวชีสเค้กของเราค่ะ มีกลิ่นหอมน่าทานค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใช้พายางช่วยนิดนึงนะคะ เผื่อจะมีส่วนผสมที่เกาะอยู่ตรงข้างๆชามผสมค่ะ คนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวชีสเค้กอันนี้นะคะ ไปใส่ในฐานที่เมื่อสักครู่นี้เราเตรียมทำไว้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเอาตัวชีสเค้กที่เราเตรียมตีไว้เมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงไปในฐานพิมพ์นะคะ ที่เมื่อสักครู่เราทำเตรียมไว้แล้วเช่นกันค่ะ เทลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ปาดด้านบนนะคะของชีสเค้กให้เรียบเลย เสร็จแล้วเราจะนำตัวชีสเค้กนะคะ เข้าไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ให้ชีสเค้กเราเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็จะมาแต่งหน้าชีสเค้กกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือชีสเค้กนะคะ ที่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ เราจะแกะตัวชีสเค้กออกจากพิมพ์นะคะ ด้วยการเราจะเอามีดปลายแหลมค่ะ กรีดโดยรอบนะคะ ตรงขอบของชีสเค้กค่ะ แล้วก็ดันชีสเค้กขึ้นมาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้าตัวสตรอเบอรี่ชีสเค้กกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราจะใส่ลงไปข้างบนค่ะ ก็จะเป็นตัววิปปิ้งครีมค่ะ อันนี้เราใช้หัวบีบเป็นลายดอกนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นหัวบีบลายอื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ บีบตรงขอบตัวชีสเค้กนะคะ โอเค พอเราบีบวิปปิ้งครีมนะคะ รอบตัวชีสเค้กของเราแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะใส่ตัวสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เราใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ที่เป็น ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ก็จะมีเป็นแบบกระป๋องพร้อมใช้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากทำตามค่ะ สามารถหาซื้อ Imperial Cream Cheese นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้ หาซื้อได้ที่โซนตู้แช่นะคะ ในห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชั้นนำทั่วไป หรือว่าจะเป็นขนาดใหญ่นะคะ ไซส์ หนึ่ง กิโลค่ะ หาซื้อได้ที่ห้างแมคโครค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ตักไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ